ท่อวัยรุ่นนั่นน่ะก็ชอบใส่กันนะครับท่อเจมส์เรซซิ่งไทยแลนด์ มาดูใกล้ๆเลยครับตากล้อง คอเป็นคอ28นะครับ คอสปริงในคลิปนี้เลย มาดูกัน ฟังกันนะครับ กราบสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม ซีครับวันนี้จะมารีวิวรถ 110i นะครับ มาดูเลยครับผม นี่ครับ สีดำดูล้อกันเลยอันดับแรกครับ ล้อเป็นล้อโยชินะครับเป็นแบบงบแต่งประหยัด วงคู่ละ500ครับ รวมยางรวมที่รถก็ประมาณ 1,000-2,000 ครับ เนี่ย งบประหยัดครับทุกคนสามารถแต่งได้หมดทุกคนครับ อะไรเด่นๆนะครับเนี่ยโชคครับ โชคเป็นโชคเดิม แท้จากโรงงานสีดำในนี้ผมใช้งานมาเยอะแล้วมาบ่อยแล้วมันก็เลยแบบดูลอกดูแบบไม่สวยงามเหมือนตอนแรก เบาะแดงครับ ไปป้านมาเอง200-300ทำอะไรยากเด่นก็เลยต้องแหวกแนวหน่อย นี่ครับมาดูสเตอร์ครับ สเตอร์เป็น 14 28นะครับโซ่เป็นโซ่ RK สีเขียวครับ ลูกคันนี้53ครับ53ดูท่อเลยครับดูท่อ นี่ครับ ท่อวัยรุ่นนั่นน่ะก็ชอบกันใส่กันนะครับท่อเจมส์เรซซิ่งไทยแลนด์ครับ มาดูใกล้ๆเลยครับตากล้อง คอเป็นคอ28นะครับ คอสปริง ตัวนี้ก็ผมได้มานะ รอรวมค่าจัดส่งอะไรทุกอย่าง 1,800 ครับ ตัวนี้ครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ฟังจะเบิ้ลให้ฟังในคลิปนี้เลย มาดูกัน ฟังกันนะครับ เสียงเดินก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมลองเบิ้ลให้ฟังนะครับ ลั่นไหมครับทุกคนลั่นนะผมว่าลั่นนะราคา1,800ทรงเชงนี่ผมว่าสวยนะครับ เดี๋ยว ก็จะประมาณนี้นะครับเสียงท่อเจม วันนี้เอาแค่เบิ้ลไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าถ้ายังไงชอบเดี๋ยวผมตัดให้ฟัง ยังไงกดไลค์ด้วยนะครับ subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ